สวัสดีค่ะ เห็นต้นสักไหมคะ อันนี้อิงปลูกเป็นแนวรั้วที่ดินเลยเนาะ ตอนนี้ต้นสักเนี่ยอายุสามปี แต่สูงน่าจะประมาณ สองเมตรถึงสามเมตรได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ปลูกห่างกันสองคูณสองเมตร แล้วก็ ตอนนี้คือสวยมากเลย <laughs> สวยมากจริงๆ ยอมรับเลยค่ะ แล้วก็บริเวณนี้ เองเอ่อเป็นที่ดินว่างเปล่า กำลังจะ ปลูกบ้านนะคะ แล้วก็ข้างล่างมันจะเป็นทุ่งนาเนาะ เห็นไหม แล้วก็จะมีภูเขาเรียงรายสลับซับซ้อน กันไปหมดเลยนะคะ ก็อยากให้ พี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนเป็นกำลังใจให้หน่อย ถามว่าเหนื่อยไหมก็นิดหน่อย นะคะ ก็เดี๋ยวเก็บตังค์แล้วก็ค่อยๆทำไปเนาะ เพราะว่าในอนาคตเราก็น่าจะใช้ที่ดินตรงนี้ในการ อยู่ในบั้นปลายของชีวิตถ้าเกิดอยู่ถึงนะ แต่ก็วางแผนไว้ก่อนว่าจะให้ ครอบครัวพ่อกับแม่ มาอยู่ที่นี่อากาศที่ดีๆนะคะ จะได้ใช้ชีวิต ในลักษณะที่เขาชอบเนาะ แล้วก็อยู่แบบ คือมีความพอพอดี ในสิ่งที่เรามีอะค่ะ แล้วก็ไม่ต้อง คิดอะไรเยอะ เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ